ค่ะช่วง Way to Well ช่วงนี้นะคะ กลับมาพูดคุยกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท CLASSIC GOLDFutures จำกัดนะคะ ถึงเรื่องราวของแนวโน้มทิศทางราคาทองคำนะคะ จะเห็นว่าในช่วงนี้ทิศทางราคาทองคำค่อนข้างที่จะผันผวนนะคะ บางวันนี้ก็ขึ้นนะคะ บางวันก็มีการปรับตัวลดลง โดยเฉพาะวันนี้เองก็มีเรื่องราวของการรับข่าวตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ที่ออกมาค่อนข้างสดใสก็เป็นปัจจัยกดดันให้ราคาทองคำมีการปรับตัวลดลง ต้องถามคุณณัฐฑีค่ะ ว่าหลังจากนี้ไปแนวโน้มเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะก็สำหรับช่วงนี้นะจริงๆแล้วไฮไลท์ของสัปดาห์นี้นะคะก็คือการประชุมของทาง เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะ
ค่ะ
ซึ่งประเด็นตอนนี้เนี่ยก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะมีการปรับลดลงเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมานะคะที่ระดับ หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งจะเห็นได้ว่า สาม ครั้งที่ผ่านมานะคะตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วนะก็ถือว่ามีการปรับลดในทุกๆการประชุมนะคะลงมาครั้งละ
อืม
หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญ ยู เอส นะคะแล้วก็ในครั้งนี้นะคะถ้าถ้าเกิดว่ามีการปรับลดลงตามที่คาดการณ์นะจริงๆแล้วถามว่าในระยะสั้นจะส่งผลลบต่อราคาทองคำมากไหมนะคะก็ยังมองว่าน่าจะไม่ได้ส่งผลลบต่อราคาทองคำมากในระยะสั้นนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเรามาดูในกราฟนะคะในระยะยาวเนี่ยจริงๆแล้วการที่มีการปรับลดตัวมาตรการ
ค่ะ ค่ะ
คิว อี นะคะถือว่า
อืม
อาจจะส่งผลลดลบต่อราคาทองคำในระยะยาวได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเรามาดูตัวตั้งแต่ต้นปีมานะคะ
อืม
ราคาทองคำเนี่ยมีการปรับลดลงในในสองครั้งจากสามครั้งที่มีการปรับลดตัวมาตรการ คิว อี นะคะแต่ว่ามีหนึ่งครั้งนะที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าในปีนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตัวการปรับลดมาตรการ คิว อี ลงไม่ได้ส่งผลกระทบทางลบต่อราคาทองคำมากเหมือนปีที่แล้วแล้วนะคะเพราะว่าเนื่องจากปีที่แล้วเนี่ยถือว่าราคาทองคำค่อนข้างมีการปรับตัวลงไปค่อนข้างเยอะนะคะจากตัวการประมาณการว่าจะมีการค่อนข้างปรับลดมาตรการ
อืม
คิวอี ลงนะคะสำหรับสหรัฐอเมริกาแล้วก็จะเห็นได้ว่าปีที่แล้วราคาทองคำก็ปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงนะคะเพราะฉะนั้นหลังจากที่ราคาทองคำกลับมายังยังราคาที่ค่อนข้างเหมาะสมแล้วนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นราคาเกือบๆถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยของหน้าเหมืองว่าอย่างนี้ก็ได้นะคะตั้งแต่ระดับ
อืม อืม ค่ะ
หนึ่งพัน เหรียญจนถึง หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะเพราะฉะนั้นก็มองว่าในระดับนี้นะคะราคาทองคำก็ไม่ได้ส่งผลลบจากตัวการปรับลดมาตรการ คิว อี นักนะคะเพียงแต่ว่าถามว่ามีการโอกาสที่จะปรับลงได้ไหมมีโอกาสนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้แรงเป็นหนึ่งร้อยเหรียญสองร้อยเหรียญเหรียญเหมือนปีที่แล้วนะคะเพราะว่าทุกๆครั้งตามสถิตินะคะแต่ละครั้งเนี่ยครั้งแรกมีการปรับลดประมาณสิบสามเหรียญ
ค่ะ อืม
ยู เอส ดอลลาร์นะคะ
ค่ะ
ครั้งที่สองเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีการปรับตัวขึ้นนะคะแท่งก็จะเป็นสีเขียวนะคะครั้งที่สองต้นปีที่ผ่านมานะคะก็มีการปรับบวกขึ้นมาสิบสองเหรียญ
อืม
ยู เอส ดอลลาร์นะคะแล้วก็
ค่ะ
ส่วนครั้งที่สามนะคะครั้งล่าสุดที่มีการปรับลดมาตรการ คิว อี ลงไปอีกครั้งนะคะจะเห็นได้ว่าก็มีการปรับลดราคาทองคำก็มีการปรับลดลงมา ยี่สิบหก เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในแต่ละครั้งของราคาทองคำในการ ประชุมเฟดนะคะที่ผ่านมาเนี่ย แรงเหวี่ยงของราคาทองคำก็ไม่มากนักนะมีครั้งที่สองมากหน่อยนะคะ
ค่ะ
ครั้งที่สามมากหน่อย ยี่สิบหก เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์เท่านั้นนะจะไม่จะไม่ได้เป็นร้อยเหรียญเหมือนครั้งที่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็มองว่า
ค่ะ
สำหรับการประชุมในสัปดาห์นี้นะคะก็น่าจะทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบเท่านั้นนะคะแล้วก็ประเด็นที่ ถือว่าในช่วงนี้ราคาทองคำก็ค่อนข้าง sensitive ด้วยนะคะคือประเด็นความรุนแรงทางทางรัสเซียทางทางยูเครนนะคะจะเห็นได้ว่าราคาทองคำนะคะจากที่มีการปรับตัวลดลงมานะคะก็มีการดีดตัวทะลุ
อืม และยูเครนค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย เหรียญอีกครั้งในช่วงต้นสัปดาห์นะคะก็คือประเด็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะคะจะเห็นได้ว่าพอมีประเด็นความรุนแรง
ค่ะ อืม
สิ่งต่างๆเกี่ยวกับกองกำลังทหารหรือว่าความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้เนี่ยตรงนี้ก็เป็นปัจจัยที่ส่งผลบวกต่อทองคำในระยะสั้นได้นะเหมือนช่วงในต้นปีนะที่ผ่านมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็ปรับตัวขึ้นไปทดสอบแค่แนวต้านบริเวณ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยห้า เหรียญยู เอส ดอลลาร์แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาค่อนข้างดีนะคะก็กดดันราคาทองคำลงมาอีกครั้งได้นะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
ตรงนี้ก็ยังถือว่าเป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
ถามว่าตอนนี้ความรุนแรงหยุดหรือยังนะคะก็ยังถือว่ายังมีมีโอกาสที่จะคุกรุ่นขึ้นมาอีกรอบได้นะเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่มีโอกาสที่จะทำส่งผลบวกต่อราคาทองคำในระยะสั้นได้อีกครั้งนะแต่ว่า
ค่ะ
อาจจะต้องติดตามกันต่อเนื่องเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยถืออย่างที่บอกว่าไฮไลท์ก็ยังเป็นการประชุมของทาง เอฟ โอ เอ็ม ซี อยู่นะคะ
อานะคะ
แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกรอบแนวรับแนวต้านของสัปดาห์นะคะเราดูว่าราคาทองคำก็น่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เหรียญจนถึง หนึ่งพันสามร้อยห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะในกรอบสั้นๆตรงนี้นะคะส่วนกรอบแนวรับแนวต้านสัปดาห์แนวต้านนะคะมองว่า
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยห้า เหรียญอย่างที่บอกว่าราคาทองคำขึ้นไปทดสอบได้นะคะแต่ว่ายังไม่สามารถผ่านถ้าเกิดสามารถผ่าน
อืม ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยห้า เหรียญนะคะเรามองแนวต้านถัดไปที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ
ค่ะ
ส่วนแนวรับของสัปดาห์นะคะเรามอง แนวรับแรก หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เหรียญนะคะแล้วก็ยังมองแนวรับนี้อยู่นะถ้าราคาทองคำไม่หลุดนะคะก็น่าจะยัง sideway อยู่ในกรอบซื้อขายในกรอบได้นะคะแต่ว่าถ้าหลุดแนวรับนี้นะคะก็มีโอกาสที่จะลงไปทดสอบ
อืม
low เดิมนะคะที่ทำไว้ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด เหรียญจะเห็นได้ว่าครั้งที่แล้วลงไปทดสอบนะคะแล้วก็มีแรงซื้อกลับทำให้ดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างเร็วเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็เป็นแถมรับที่สำคัญอยู่นะคะถ้าเกิดว่าหลุดบริเวณ
อืม ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด ก็มองที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า เหรียญเลยนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเรายังมองว่ายังไม่น่าจะหลุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด ยกเว้นว่าการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี มีการแถลงอะไรที่
อืมเซอร์ไพรส์ตลาด
เซอร์ไพรส์ตลาดออกมาค่ะ
ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ ในเรื่องของทิศทางราคาทองคำสักครู่เดียวค่ะ